ครับประกัน RACEWEAR ครับวันนี้ผมจะพา R30 วิ่ง rolling นะครับ ไปดูครับว่าเท่ขนาดไหนครับไปชม
Turn the fuck around, yeah, bitch, bodies on the ground, on the ground, only pounds while we claiming crowns. I never let a hater down. Yeah, bitch, you can hate me now. Hate my name, I'm spraying out. Feel no shame,
ไม่บังว่ารถเป็นไรวะ เสียงเขาแปลกๆปะ ไม่ดีแล้ว พอไม่ดีแล้ว ชอบลงไปดูข้างในดิ
เฮ้ย พี่เดียวสั่นไหม
รถเป็นไรบัง
กูไม่ได้ถ่าย rolling กันบอกว่าเนี่ย
โยกอ่ะ
ฮะเนี่ยเสียงท่อหนึ่งเนี่ย
มันสั่นจัดแล้วเนี่ย
ไม่เสียงท่อหนึ่งเนี่ย
นี่ดูรถดิ โยกไปขนาดนี้เลยเหรอ โยกเหรอ เนี่ยท่อเนี่ย
ท่อ ใช่คืออย่างนี้ ก็บอกว่า เมื่อกี้ขับมาใช่ป่ะ มันเสียงเราปอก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 ยอพอกลางขาดปะวะขาดปะวะ เอาไง
เอาไงอะบังเอาไปอู่ปะล่ะ
บางมีอู่รู้จักไหม
ฮะ
อู่ที่เขารับทำช่วงล่างอะไรพวกเนี้ย
อู่เพียบเลยเพื่อนกูเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยว เอ๊ะเอาไง
อะไรอ่ะ
เอาไงอ่ะ มันก็เอาอย่างนี้ไหมเราเพิ่ง rolling ดีกว่าป่ะเอาป่ะ
อะไรนะ
พี่เพิ่ง rolling แล้วกัน เดี๋ยวเรียกรถสไลด์ก่อนมึงเอารถสไลด์มึงมาดิ
ไม่ rolling
มาสไลด์มึงดิ
รั่ว rolling ไง
เออ
rolling บนรถสไลด์อ่ะ ก็ขึ้นไปถ่ายแล้วก็พูดคนเดียว แล้วก็ถ่ายเห็นรถสไลด์อ่ะนี่มันกวนตีนเว้ย
เออ ไม่เดี๋ยวหาอู้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาแต่มึงเอาสไลด์มึงมา อ่ะ รถกูพังข้างถนนเนี่ย ซ่อมเป็นปะวะ Skyline อ่ะ
ทำไม่เป็น
ไอ้นะ
ทำไม่เป็น
ช่วงล่างไอ้สัตว์
ทำไม่เป็นนะดิ
มึงเคยอยากทำเปล่า
ไม่ไหวทำไม่เป็น
ไอ้นะ
ทำไม่เป็น
มึงก็มึงขึ้นยนต์สันดาปมันก็เหมือนกันปะวะ
ผมว่าไปหาอะไรที่ไหนอะ
ฮะ เจียงกงไอ้แย่โหมันก็บนอินเทอร์เน็ตก็มี
ไปหาอะไรที่ไหน ขนาดแบบเปลี่ยนใหม่พี่ไม่ขนาดของเก่า
ก็เปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนใหม่ก็มึงก็หาดิ
มีปัญหาลำบากอ่ะ
รอ
อย่าเลยไม่ถนัด
ไม่ถนัดใช่ป่ะ
พี่ไป อู่เฉพาะทางดีกว่า
แล้วมึงถนัดอะไรมึงถนัดอะไร
ฮอนด้าเลยแหละ
นี่ เออ โอเค คุณฟิวครับ
ครับ ครับสวัสดีครับบังก้าครับ
คุณ ฟิวครับตอนนี้รถผมเสียอยู่ข้างถนนครับ
เอ้าเหรอครับ
ตอนนี้รถผมมันเป็น Skyline ครับคุณฟิว
อ่าครับผม
ผมอยากรู้ว่า CJ ทำได้ไหมครับ
อ๋อช่วงล่าง Skyline
ใช่ครับ
อะไรครับ
Skyline R30 ครับพี่รถเก่าครับพี่
R30 อ๋อไม่มีปัญหาครับบังก้ายินดีเลยครับ
เรโทรคลาสสิกครับพี่ ใช่เปล่า
จริงก็ CJAUTO เราดูแลได้หมดครับเรื่องช่วงล่าง
อ๋อจริงเหรอคือทุกรุ่นพี่มีหมดเลยเหรอ
ได้ครับช่วงล่างมารถที่วิ่งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมาเลยครับ
เอาแล้วนี่เจอสารพัดช่างแล้วเนี่ยแต่ถือต้องบอกก่อนว่าไม่เหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อกี้อู่โอ๊ตอู่รถซิ่งทำเฉพาะทางถูกป่ะแต่นี่ก็ทำช่วงล่างถูกป่ะเออเฮ้ยคุณคุยครับทำได้ใช่ไหมครับ
มาเลย ทำได้ครับมาเลยครับบังก้าไม่ว่าจะเป็นพวก NSX GTR R34 R35 R33 เราทำมาหมดแล้วครับบังก้า
อุ้ยทำ NS R35 เลยเหรอ
ได้ได้ ครับทำแล้วเดี๋ยวผมส่งให้ดูครับเดี๋ยวผมส่งโปรไฟล์ให้ดูเลย
เอางี้พี่ตอนนี้คือพอดีว่าผมจะไปถ่าย rolling กันใช่ไหมแล้วรถมันเสียใช่ป่ะครับคือเขาข้างล่างมันดังอะไรไม่รู้ครับเนี่ยตอนนี้นะผมก็จอดอยู่ข้างทางใช่ไหมครับตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าให้ผมไปสาขาไหนดีพี่
อ๋ออันนี้ บังก้าสะดวกสะดวกที่อยู่ไหมพอดีผมอยู่แถวนั้นพอดี
เอาสาขาสิรินธรใช่ไหมครับ
อ่าได้
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวงั้นผมรบกวนส่งโลให้หน่อยนะครับ
ได้บังก้างั้นเดี๋ยวผมหาไลน์บังก้าแล้วผมส่งไลน์ส่งให้ส่งที่ทำงาน
เฮ้ยผมรู้แล้วพี่คุณฟิว ผมถ่ายไปนี่ดีกว่าคอนเทนต์โรงเรียนเรียนฟรีเอาไหม
อ๋อโรงเรียนมา
คอนเทนต์โรงเรียน RACEWEAR เรียนฟรีเอาป่ะเอาป่ะเอาไหม
จัดไปเลยบังก้า
คือจุดประสงค์ของ รายการนี้นะครับผมต้องการให้แบบว่าน้องๆที่ อยากจะเป็นช่างนะครับ แล้วเขาได้มาศึกษามาดูคือคนที่แบบว่าไม่มีตังค์ไปเรียนหนังสือสมัยก่อนผมไม่มีตังค์ไปเรียนหนังสือใช่ไหมครับตอนพ่อผมล้มละลายใช่ไหมที่บ้านผมตอนนั้นตอนต้มยำกุ้งใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมก็เลยต้องไป เป็นช่างอ่ะได้วันละ20 บาทครับตอนนั้นนะครับไป เข้าใจไหมครับผมก็เลยอยากให้น้องๆที่แบบมีอารมณ์เหมือนผมตอนนั้นณวันนี้นะครับใช่ไหมฮะ
ครับ
ได้ศึกษาความรู้ในช่องของผมฟรีครับพี่
ยินดีเลยบังก้าเดี๋ยวทาง
ยินดีไหมครับ
TCJ บอกตั้งแต่ ดูจุด ไหนเลยที่เสียแล้วก็จุดไหนที่ควรแก้บ้าง
ดีครับ
ให้ช่างที่ CJ จัดการให้เลยบางครั้ง
โอ้โหขอบคุณมากครับผมมากครับงั้นได้เป็นประโยชน์ต่อคนดูด้วยเนาะใช่ป่ะ
ดีดีใช่ดีเลยครับเพราะว่าสำหรับคนที่อยากจะเริ่มตั้งต้นว่าธุรกิจรถยนต์เนี่ยคนมันหลังๆในประเทศไทยคนเราซื้อเยอะเอ้ยซื้อรถเยอะขึ้นเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็กลายเป็นเหมือนเป็นปัจจัยที่สำคัญเลยของรถช่วงล่างก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันซึ่งวิชาชีพเนี่ยก็มีช่างโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็มาสอนกันดีกว่าบางครั้ง
ใช่ครับ วิ ชาชีพดีกว่านะคลิปนี้นะครับผมบอกนะครับ
อ่าใช่ครับ
เหมาะสมกับผู้ที่ยังไม่รู้นะครับผู้ที่รู้แล้วไม่ต้องดูช่องผมนะครับ อันนี้คือผู้ที่ยังไม่รู้นะครับ ถูกต้องไหมพี่
ต้องครับหรือว่าอยากดูเอาเพื่อก็เชิญใน
โอเคครับ
FC บางก้าก็มาดูเลย
นี่เราจะสอนน้องๆรุ่นใหม่ครับที่เขาไม่มีกำลังทรัพย์ไปเรียนวิชาช่างนะครับ ในคอนเทนต์นี้ของผมนะครับดีไหม
เต็มที่เลยบางก้าเดี๋ยวที่
โอเคครับโอครับ
CJ เริ่มเทให้เลยครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมสไลด์ไปนะพี่นะ
ได้บางก้าเดี๋ยวเจอกันที่สิริธรนะเดี๋ยวผมส่ง location ไปให้
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อุ้ยเดี๋ยวดูนะ R30 CJ ทำได้เปล่าเพราะว่าคอนเทนต์โรงเรียนเรียนฟรีลองกลับไปย้อนดูนะครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็น EG 3 ดอโอ้โหทำมาขับอย่างเนียนเลยครับขับดีเลยแต่นี่รุ่นเก่า1985ถ้าทำได้นี่คือ เดี๋ยวถ่ายให้ละเอียดเลยเอาป่ะป่ะ
Better crawl back home, daddy, yeah. Better back off the caddy, yeah. Better shut your bitch up, fatty, yeah. Shoot you out the better call it daddy, yeah. Better crawl back home, daddy, yeah. Better back off the caddy, yeah. Better shut your bitch up, fatty, yeah. Shoot you out the better call it daddy, yeah. I'ma gussle all up on that shit until we fall, yeah. I'm that guy controlling the elements like I'm fucking thrall, yeah.
เอาช่าง
โอเคครับ
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไร
สวัสดีครับผมช่างโอเว่นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ CJ ครับทำงานที่นี่มาได้อยู่ประมาณ2 ปีแล้วครับผม
นี่มาน้อง
ผมเรียนต่างจังหวัดครับเทคนิคพะเยาครับผม
นี่ ชื่อยินดีรู้จัก
ครับผม
ดูเลย
เบื้องต้นนะครับผมเป็นการตรวจเช็คห้องเครื่องเกี่ยวกับตัวน้ำมันเบรกปกติแล้วเราจะดูพวกน้ำมันเบรกน้ำมัน power ให้นะครับ
ครับ
ตอนนี้ของน้ำมันเบรกของลูกค้าดูจากขีดตรงนี้
ครับ
มันจะอยู่ครึ่งหนึ่งครับโดยปกติมันต้องอยู่ที่ max ครับ
ครับ
เราก็อาจจะมีการเสนอน้ำมันเบรกเข้าไปเพื่อเติมให้ลูกค้านะ
ครับผม
ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะดูตัวช่วงล่างต่อ
โอเคครับ
ก็ของลูกค้านะครับ ตอนนี้จะมีในตัวของลูกหมากล่าง ตัวบูชยางจะเริ่มฉีกขาดแล้วครับผม
มันดังอะไรวะ
ตามท่อไหม
นี่เดี๋ยวน้ำมันเครื่องว่าน้ำมันเครื่องอะไรซึมเนี่ยป่ะมีป่ะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นน้ำมันรั่ว
เพิ่ง ทำมานะ
เดี๋ยวผมขอเช็คน่าจะเป็น power นะครับ
แห้งป่ะแห้งป่ะดูดิ เฮ้ยมีน้ำมันเห็นป่ะน้ำมันอะไรวะ เพิ่งทำเครื่องมาหมดเลยพี่อะ
เป็นน้ำมันเครื่อง
น้ำมันอะไรอะ ดูดิ
มันเครื่อง
น้ำมันเครื่องเหรอ
ก็คือถ้าเกิดว่าผมแนะนำอันนี้ผมแนะนำลูกค้าเข้าเป็นร้าน car care ครับให้เขาล้างอาฉีดแล้วก็สังเกตรอยรั่วดูครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรอยรั่วเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องตัวนี้ครับ ก็คือตัวช่วงล่างตอนนี้จะมีตัวลูกหมากคันชักตัวนี้หลวมแล้ว นะครับ
ครับ
ผมสามารถเอามือบิดได้เลย ก็คือโดยปกติมือเราจะไม่สามารถบิดได้ครับ
ครับ
ก็คือแรงของรถจะมากกว่านี้
ครับ
ก็หลักๆเป็นลูกหมากล่าง แหลกคันชักหรือว่าลูกหมากปลายแหลกนะครับตอนนี้มีอาการหลวม ก็คือโดยปกติมือเราจะหมุนไม่ได้ครับ
ครับ
ก็คือรถจะมีอาการโยนอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ตัวลูกหมากล่างที่ชี้ให้ดูเลยก็คือตัวนี้อันนี้ตัวลูกยางฉีกขาดแล้ว ก็คือถ้าปล่อยให้จาระบีมันแห้งอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็จะมีพลาสติกในลูกหมากเงี้ยแตกครับ มันก็ทำให้ล้ออยู่ไม่นิ่งครับ
ครับ นี่จอดอยู่เฉยๆนะรถไม่สนิมขึ้นนะทำไง เนี่ยดูว่า
ครับอันนี้ก็คือตัวคัสซีก็เริ่มผุแล้วต้องแนะนำให้ลูกค้าต้องปะผุนะครับ
มันจอดอยู่เฉยๆเนี่ย
อันนี้ของด้านหน้าก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับของที่ลูกค้าที่เกิดความเสียหายมา
เอ้ย
ใช่ครับ
ไม่แต่มันดังอะไรปอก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 มาหมุนล้อพี่ดูดิ
ก็คือจริงๆถ้าเกิดว่าพี่อยู่ที่บ้านพี่อยากเช็คเองอย่างเงี้ยพี่ก็สามารถเอาแม่แรงขึ้นแล้วก็ เอาสามขาค้ำอย่างเงี้ยถ้าไม่มีสามขาก็เป็นเอาแม่แรงขึ้นแล้วก็ลองโยกล้อดูซ้ายขวาก็ได้
เข้าใจแต่เอาตอนนี้เราอยากรู้ว่าตอนนี้มันดังอะไรปอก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 
ครับได้ครับ
มัน วิ่งตามเสียงล้อเลยอ่ะ ได้ยัง แล้วไม่หมุนเดินหน้าหมุนเดินหน้าดิ เสียงอะไรเสียงอะไร
เดี๋ยวผมต้องเอารถลงขอโยกล้อดูได้ครับ
ได้ครับ
ได้ เดี๋ยวลูกค้าด้านหน้าก่อนกัน
ครับ เฮ้ย ล้อขยับได้เลยเหรอวะ
ใช่อันนี้ก็คือน็อตตัวเมียของลูกค้าด้านในตอนนี้มันหลุดจากดุมแล้ว
เฮ้ย ดีล้อไม่หลุดนะใช่ป่ะ โอ้โหเห็นป่ะ
จับข้างในได้
โอ้โชคดีมากนะเนี่ยรอให้นะ เพราะเวลาก่อนขึ้นรถผมอ่านดูอ่านต่อนะครับ พี่แกมันขาดเหรอ
ก็คือ
พี่มีถุงมืออันป่ะขอพี่อ่อนเลย
จริง เนี่ยมันหลุดออกมาเลยพี่
พี่ขอถุงมืออันหนึ่งนะพี่ขอถุงมือคู่หนึ่งป่ะขอถุงมือคู่หนึ่ง ถุงมือเนี้ย ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า เมื่อก่อนผมเป็นเจ้าของอู่ชอช้างเรซซิ่งนะครับผมทำเองมาก่อนครับแต่ทำฮอนด้านะครับ แต่เครื่องยนต์สันดาปเนี่ยผมว่ามันก็เหมือนกันหมดอะมันไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรยากครับ มันไม่มีอะไรยากเกินใจเราครับ
ของรอยสักดู เหมือนกับตัวน็อตเนี่ยผมดันออกหลุดไปเลย
จริงๆจริงๆเนี่ยมันต้อง
ใช่มันต้องแยกออกมาไว้
ติดว่า ไม่จริงๆเราเชื่อมติดวะ
คือเราไม่เชื่อมนะปกติละมันจะเป็นน็อตเดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูดีกว่า
เพราะอีมันตอบปุ๊บมันจะเป็นติดอยู่อย่างนี้เลยถูกป่ะ
จะได้เห็นชัด ใช่ครับมันจะเป็นตัวล็อกแล้วมันจะล็อกน็อตอยู่กับตัวดุมเลยครับมันจะไม่หลุดออกไปข้างหลังแบบนี้
แต่พี่แต่สมัยก่อนพี่ทำอ่ะเชื่อมติดเลยนะ
ก็คือของเราจะมีของอยู่แล้ว
อยากเห็นว่าเชื่อมไม่เชื่อมคือยังไงเรารู้
เราจะไม่เชื่อมครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวผมขอแกะให้ดูเลยแล้วกัน
ครับโอเคครับ
เนี่ยก็ให้เขายางให้เขายางแล้วเลย หรือใส่ยาง
เดี๋ยวรู้เร็วไปไง
นี่มีโอกาสหลุดมาได้เลยก็คือในการถอดคาลิเปอร์ออกมาเนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามีคนทำด้วยก็จับจานเบรกไว้ไหนก็ได้
ครับดีครับ
เพราะว่าเคยมีแบบ ขันคาลิเปอร์ออกปั๊บจานเบรกร่วงใส่เท้าเลย
ลงใส่ เฮ้ยรองเท้าต้องมีหัวเหล็กป่ะ
ครับจริงๆก็ต้องเป็นรองเท้าหัวเหล็กครับ
เฮ้ย นี่ไงที่พี่บอกต้องเชื่อมเปล่าวะพอรถแข่งพี่เชื่อมมึงเลยนะเนี่ย เห็นป่ะ โอ้โหเราไม่หลุดเลยอ่ะ
หลุดเลย ใช่ อันนี้ก็น่าจะหลุดมานานแล้ว อันนี้ตัวล็อกไม่อยู่แล้วคือจริงๆมันต้องเป็นตัวล็อกคาไว้
ไม่พี่เข้าใจจริงๆอ่ะมันเราต่อใช่ปะล่ะ
ใช่ครับก็คือจะตอกไว้
เราแข่ง ต่อมันก็แน่นแล้วถูกป่ะแต่พี่เชื่อมมึงเลย
ใช่
รถแข่งอ่ะ
อ๋อนี่ไง อ๋ออันนี้ก็คือเชื่อมมาเชื่อมไว้
อ๋อเชื่อมเหมือนกันด้วย
ใช่อันเก่าอันนี้คือเชื่อมมาก่อนแล้ว 9.8 ใช่ครับเชื่อมมาทุกตัวเลยโอ้โทษนะครับ
อุ้ย
นี่หลุดมาเลยพี่
แล้วมันดังอะไรวะตอนนี้ยังหาไม่เจอนะ
ถ้าเกิดว่าผมสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับน็อตล้อไม่แน่นก็มีโอกาสดังเหมือนกัน เพราะว่าตัวช่วงล่างของรถพี่นะก็จะเป็นลูกหมากเริ่มมีตัวยางฉีกขาดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่มันยังไม่ถึงกับโยก
ครับ
ถ้าเกิดว่าน็อตล้อหลวมมันก็มีโอกาสดังได้เหมือนกัน
ครับ
มันจะดังกึกกักกึกกักเลยพี่ล้อพร้อมจะบินตลอดเวลา
โอเค เอาแล้วแต่ฝีมือ CJ เลยครับ
ได้ ก็เดี๋ยวผมก็เป็นการเปลี่ยนดีกว่า
ปิดดุมเลยเหรอ
คือเราจะเปลี่ยนแค่ตัวน็อตตัวนี้
ก็ต่อเข้าไป
ใช่ อาจจะใช้เป็นไซส์ที่ใหญ่กว่าเดิม
แล้วถ้าเกิดต่อเข้าไปแล้วมันหลวมมาทำไง ต้องลองดู
อันนี้จริงๆจริงๆตัวดุมของรถพี่นะก็มีการหลวมมานานสังเกตดีๆตัวมันจะมีตัวล็อก
ไม่มันแปลงดุมไงเห็นป่ะ
ครับ
ถ้าบ้านมันเจาะดุมมาเนี่ย
ใช่ใช่ ก็คือแปลงดุมมาด้วย
เราลื้อดูอ่ะเดี๋ยวลองดูเพราะถ้าต่อไปมันแน่นมันก็จบถูกป่ะ
ครับ
พี่พูดถูกป่ะ
ใช่ครับพี่
ลองดูอ่ะ ดูดิ ดูคันชักคันสมมติดิ
ถอดได้เลยตัว
โอ้โห ดีนะ
อันนี้ก็คือผมถอดดุมออกมา
ที่มานะ ครับ
เพื่อที่จะมาดูตอนนี้ เอาไฟฉายส่อง โอเคก็คือจริงๆมันต้องมีล็อกเห็นป่ะพี่มันจะเป็นเขี้ยวล็อกของมัน
ครับ ครับ
ก็คือเดี๋ยวแต่ละรูตอนนี้ไม่เหลือแล้วพี่เป็นวงกลมเลย
อ่า
อาจจะต้องได้เชื่อม
ถูก
ก็ได้ครับก็คือเขาก็เชื่อมมาแหละ
ถูกเนี่ยใช่
ก็คืออาจจะต้องเป็นการเชื่อม
ต้องเชื่อมไปเหมือนเดิม
ใช่ครับแต่ต้องเชื่อมให้มันหนาขึ้น
ครับ
อันนี้เขาเชื่อมมาแค่แต้มให้อยู่เฉยๆเป็นคราบเป็นคราบ
อ่า ครับ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วมันต้องเป็นยังไงถ้าออกจากศูนย์ไม่มีเชื่อมหรอกถูกป่ะ
ใช่อันนี้ของลูกค้าเป็นรถเป็นการแปลงดุมออกมา
เออ ใช่ใช่ใช่
อันเดิมน่าจะเป็น4รู
อืมถูกครับไปลุยต่อ
ก็ต่อไปผมจะพารื้อตัวของลูกหมากล่างครับเพราะว่าเริ่มมียางฉีกขาด ก็คือเป็นตัวนี้ครับเราจะรื้อตัวดุมลงมาเลย
ครับ
ก็คือก่อนอื่นเลยเราจะปลดตัวลูกหมากคันชักตัวนี้นะครับที่เกาะอยู่กับดุมตัวนี้มันจะทำหน้าที่บังคับเลี้ยวรถลูกค้าครับ ก็อันนี้เราจะถอดมาซ่อมเลยเพราะว่านี่ครับหลวมแล้วอันนี้คือเอามือหมุนได้เลย
ครับ ซ่อมหรือเปลี่ยน เอาตัวนี้ไปเปลี่ยนใหม่
เราจะเอาของเก่าของลูกค้าไปซ่อม
ซ่อมได้
ขั้นตอนแรกก็เอา ปิ้นล็อกออกครับ
ฮะ
เอาปิ้นล็อกออก
เอาไปลอกก่อน
เริ่มจากการเอาปินล็อกออกครับแล้วก็คลายเบอร์17
ถ้าปินล็อกนี้เวลาดึงออกมันเก่ามันหักเรามีอะไรไหม
มีครับ
มีครับเราจะมีเปลี่ยน
มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นของใหม่
โอเค
ก็คือขั้นตอนแรกเราจะถอดตัวลูกหมากคันชักโดยการใช้ตัวดูดเป็นตัวนี้นะ
ครับ
ก็คือเราจะเสียบเข้าไปตัวนี้เลยแล้วก็ดูดออกก็คือเราจะไม่ใช้ค้อน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันแน่นเกินอย่างเงี้ยเราก็อาจมีความจำเป็นต้องใช้ค้อนก็คือตัวดุมตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าคนไหนอยากทำที่บ้านอย่างเงี้ยอยากทำที่บ้านก็ใช้ค้อนตีตรงนี้ได้
อ่า
รถบางรุ่นจะมีตัวเพลาหน้านะครับ
อืม
ก็คือให้ระวังตัวยางพวกยางพวกนี้ให้ระวัง
ครับ
ใช่ครับ
แต่ใช้ตู้ดูดีกว่า
ใช่ใช้ตัวดูดจะดีกว่า
แล้วเดี๋ยวดูว่าช่างทำไงอ่ะลองดู
ได้
ต้องมูไปใต้ท้องแล้ว
อ๋อตัวดูดมันเกาะกับเหล็กเลยใช่ไหม
ใช่ครับเราจะเกาะกับตัวเหล็กแล้วก็ดันตัวลูกหมากให้ลงมา
ดีกว่าถ้าใช้ค้อนทุบมีโอกาสแพทย์โดนยางขาดได้
ใช่ครับ ใช่
ก็เท่ากับว่า CJ ขายอะไรให้คนที่ซ่อมเป็นที่บ้านได้ไหม
ถูสบายเลยครับ
ถูกต้องเฮ้ย
เรามีตัวแทนที่จำหน่ายสินค้าลูกหมากแบรนด์ภายใต้แบรนด์เรานะครับตอง 3และ
ครับ
CJ เนี่ย
อืม
มากกว่า 2,000 ร้านค้าทั่วประเทศไทย
อื
ใช่สามารถซื้อแล้วก็
ม
DIY ที่บ้านท่านได้เลยเพราะว่าลูกค้านี้จริงๆนะลูกค้าทักมาซื้อ
ครับเฮ้ย ครับ
direct จากต่างจังหวัดเนี่ยซื้อจากบริษัทโดยตรงเยอะมาก
อืม ครับ
เพื่อไปซ่อมที่บ้านเขาใช้แม่แรงทำเอง
ซ่อมเอง เออเฮ้ยใครอยากดูคอนเทนต์ซ่อมเองที่บ้าน
ใช่
จัดให้ครับพิมพ์คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับเดี๋ยวเป็นลงในฟรีนะซ่อมที่บ้านซ่อมยังไงดีไหมเดี๋ยวเอา
เก้า
RME มาสอนด้วยดีป่ะดีไหม
ระดับ racewear
นี่ก็
เออ
สบายอยู่แล้วครับ
สนุกไหมฮะเออ
อันนี้ก็หลวมเลยครับนี่คือผมเอามือหมุนได้ปล่อยแล้วตกได้เลย
อืม ครับผม
ใช่ครับถ้าเกิดว่าเป็นลูกหมากที่แน่นปกติเนี้ยมันจะค้านิ่งไว้เลยครับ
อ๋อครับผม
ใช่ อันนี้ก็เริ่มหลวมแล้วเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกมา
โอเคครับ ครับ
ก็คือเป็นการถอดแหวนล็อกตัวยางกันฝุ่นออกมา
ครับ ครับ
แล้วก็จะใช้เป็นคอม้าขันออกครับ
ครับ
อย่างว่าตัวสกรูกันโคลงครับ
ครับ
ก็คือมันจะทำหน้าที่ช่วยซับแรงโค้งของเวลาพี่เข้าโค้งอย่างเงี้ยครับ
ครับยังใช้ได้
อันเนี้ย
ใช้งานได้อยู่ไหม
ใช่อันนี้ก็ยังใช้ได้ครับลูกค้าน่าจะเปลี่ยนมา
ครับ
อันเนี้ย แต่ตัวลูกหมากปีกนกล่างตัวเนี้ย อาจจะต้องเป็นการซ่อมแหละเพราะว่าตอนนี้ยางฉีกขาด
ครับ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าขับไปเจอฝนเจออะไรอย่างเงี้ยน้ำก็เข้าไปในลูกหมากเลย
อ๋อโอเคนี่ก็ต้องทำอีก
ใช่ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็ถอดปินล็อกนะครับ
การถอดปีกวาล์ว อันนี้ก็จะเป็นการถอดลูกหมากล่างออกนะครับ ก็คือเหมือนเดิมเราจะใช้เป็นตัวดูดออก อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าตัวดูดเราดูดออกไม่ได้อย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องได้ใช้ค้อนก็คือตีบริเวณตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามีเพลาหน้าก็ต้องระวังตัวเพลาแต่นี้ไม่มีก็เราก็ตีตรงนี้ได้เลย ครับแม่
ต่อไปก็ถอดน็อตเบอร์17นะครับ
อันนี้จะเป็นตัวยึดโหนดพุ่มนะครับ
ครับ งานตาม ในกรณีที่ต่อ เป็นรุ่นว่า ดี
นี่ครับ
จากการที่รื้อตอนแรกที่แจ้งเลยครับ จะมีน็อตล้อครับ
ครับ
ก็เป็นน็อตล้อ5ตัวอันนี้ต้องเป็นการเปลี่ยนนะครับ
ครับ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราขอเป็นการรื้ออีกทีหนึ่งก่อน
โอเคครับ
แต่ฝั่งนี้แน่ๆก็เป็นน็อตล้อครับก็คือเป็นการเปลี่ยนใหม่
ครับ
ถ้าเปลี่ยนไม่ได้จะต้องเป็นการเชื่อมครับ
ครับ ครับผม
ต่อไปขั้นตอนต่อไปที่เราถอดก็คือเป็นการถอดคาลิปเปอร์เบรก อันนี้เราเจอก็คือนี่ครับพี่ไม่มีจาระบีเลย
ครับ
ตัวสลักเบรก
อืม
ครับ อันนี้ตายไปเลยผมดึงไม่ออกเลยครับ
แล้วทำไง
ก็เดี๋ยวเราจะ จับปากกาแล้วก็เอาออกแล้วก็ทาจาระบีให้ใหม่
อืม
ครับ ถ้าเอาไม่ออกอาจจะเป็นการเปลี่ยน
เฮ้ยเอาลองเอาปากดูได้ดูดออกป่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นลูกหมาก
เออ
rack คันชัก หรือว่าลูกหมากปลาย
อ่า
rack
ครับ
ก็หลวมแล้ว
อ่า
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นการซ่อม
ครับ
ใช่ผมแนะนำว่าให้ซ่อมพร้อมกันเลยตัวลูกหมาก rack กับลูกหมากคันชัก
ครับผมครับผม
ต่อไปก็จะเป็นตัวลูกหมากปีกนกล่าง อันนี้เรียบร้อยครับ
ครับ ครับผม
อันนี้ไม่น่าจะใช่ยางกันฝุ่นแล้ว
อันนี้ยางกันอะไร
<laughs> น่าจะกันอะไรไม่ได้นะครับ
ยางกันลมยางกันลมยางกันลมกันน้ำออก
ใช่ ใช่ ของรถ
โอเค
บังก้าก็จะมีประมาณนี้ส่วน
ซ่อมอันนี้ซ่อมหรือเปลี่ยนครับ
เป็นการซ่อมครับ
อ๋อก็คือเอาตัวเดิม
ใช่ เอาตัวเดิมของบังก้าไปซ่อม
แล้วตอนซ่อมถ่ายเขาดูได้ไหม
อันนี้ของเราจะซ่อมอยู่ที่สาขาพระราม4
อ๋อโอเคก็เป็นความลับของทางอูนะโอเค
ใช่ครับก็เป็นแต่ละที่จะซ่อมลูกหมากไม่เหมือนกัน
โอเคครับโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้ครับ
ของเราก็จะมี ส่วนตัวบูชของบังก้านี่ปกติเราไม่เปลี่ยนเราทำแค่ตัวลูกหมาก
ไม่เปลี่ยน ชัวร์เปล่า
ใช่ครับ
แล้วมันรถมันวิ่งนี่ไม่เปลี่ยนเหรอ
ใช่ ยังไม่ขาดนี่แน่นเลย บังก้าลองโยกได้เลย
อ้าว ก็แสดงว่าช่างคนเก่าเขาเปลี่ยนเฉพาะตัวไหนเสียเปลี่ยนตัวนั้น
ก็มีเหมือนกันครับ
มีส่วนไหม
ครับ
แต่ความคิดในความคิดผมนะครับผมขอแนะนำนะครับ
อันนี้
รถวิ่ง ในความคิดผมนะครับรถวิ่ง4ล้อ ถ้าคุณจะ maintenance นะครับ คุณต้องควรเปลี่ยน4ล้อใช่ไหมครับเพราะรถคุณไม่ได้วิ่ง1ล้อหรือ2ล้อหรือตะแคงข้างถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ผมเข้าใจอารมณ์นะว่า ช่างเขาอาจจะแบบว่าลูกค้าเขาจะบอกว่าเอ้ยตัวนี้ขาด งบมีเท่านี้ก็เปลี่ยนเฉพาะตัวที่ขาดอันนี้เข้าใจได้ถูกไหม แต่บอกให้ฟังนะครับ การที่ลูกหมากพังหรือบูชยางพังนะครับมันเกิดจากการเสื่อมสภาพของวิธีการใช้งานผมพูดถูกไหมฮะ บางที่เขาวิ่งถนนลูกรังใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะบางที่เขาวิ่งถนนเรียบถนนก็สบายไปก็ไม่ต้องซ่อมใช่ไหมฮะใครเป็นถนนลูกรังก็ซ่อมบ่อยหน่อย
ใช่ครับก็แต่ละคนขับขี่ไม่เหมือนกันครับ
โอเค ถูกครับถูกครับ
ส่วน CJ ของเรามันจะมีระยะประกันอยู่แล้ว ก็คือ 6 เดือน
ครับ
10,000 โลครับระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อน
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห1โลนี่คือฟรี
ใช่ครับ
โอ้โหตบมือครับ
ก็คือมา service ได้เลยตลอดครับ ระยะ 6 เดือน
เอ้ยเฟี้ยวสุดยอด สุดยอดครับ
แล้วก็เราจะมีเป็นการโทรถามลูกค้าการใช้งานเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็จะมีการโทร
ครับดีดีดีครับดีดีดีครับคือดูว่าดูแลอย่างดี
ใช่ครับ ดูแลพี่น้อง
อบอุ่นเหมือนญาติมิตร
ใช่ครับ
โอเคครับดีครับแนะนำครับ CJ ครับมืออาชีพ
To the brain, I'ma take another hit. Got my mind swerving lanes, Brody rock the whole clip. Got a bitch on my dick, and she ride with the click. You know we with the shits, getting money, smoking pounds. Think it's funny, blowing rounds. On the glow, it's going down. Boy, you always wear a frown. Boy, you always playing games, smoking blunts by the eighth, tryna catch up, but boy, it's too late. SG Montana TH.
เสื้อลายเด็กสเตอร์ครับ
ครับผม
ผมมอบให้กับช่างครับ
ครับผม
ขอบครับ ที่มีน้ำใจนะครับตัดลงมาให้ครับดูครับไอ้
ครับผม
ว่าเป็นสวยไหมชอบไหมลองดูครับ
สวยครับพี่
นะครับ ชอบป่ะ
แหว
ชอบป่ะ
ชอบ
มอบให้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ และลายนี้ครับ ว่าเราประทับใจใครเราจัดให้ครับครับต้องบอกนะครับว่าเสื้อลายนี้คือต้องบอกว่าเด็กสเตอร์หน้ายาวบ้านเรานี่คือเป็นที่สุดของสายช่างนะถูกป่ะ
ครับผม
ใช่ไหมผมเขียนลายนี้มา มอบให้ช่างนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับถุงไม่ใส่ ชอบป่ะ
ชอบพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยโชว์หน่อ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 ยนี่ไง
ครับก็ขอฝาก CJAUTO โชจุงลูกหมากทั้ง 6 สาขาครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาพระราม 4 สาขารามอินทราสาขาบางนา สาขาพระราม 2 สาขารามคำแหงและที่นี่ครับ สาขาสิรินธรพวกเรานะครับ CJAUTO โชจุงลูกหมาก เราคือศูนย์ช่วงล่างรถยนต์ไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับลูกหมากบูชยางน้ำมันเครื่องโช้คลูกปืนเพลาขับต่างๆ รถทุกประเภทครับเรายินดีให้บริการไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รถญี่ปุ่น รถยุโรป รถคลาสสิกตั้งแต่ปี 80 70 เรายินดีบริการรวมถึงรถซุปเปอร์คาร์ไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตต่างๆ CJAUTO โชจุงลูกหมากยินดีให้บริการทุกประเภทครับผม
ของจริง